ครับ สวัสดีครับซุปเปอร์เล็กครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงมั่งครับ หลังจากการชั่งน้ำหนักแล้ว
ครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอโทษทางแฟนมวยทุกคนก่อนครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ทำน้ำหนักไม่ผ่านเกณฑ์ แล้วก็ต้องขอโทษทางด้านทีมงานของรถถังของน้องรถถังด้วยครับ ที่ไม่สามารถทำน้ำหนักลงไปในเวทที่ตัวเองชกได้ เลยทำให้ไม่มีการชิงแชมป์เกิดขึ้น แต่เราก็ยังได้ชกกันและผมก็ยังเชื่อว่าจะชกให้สนุกและก็เต็มที่แน่นอนครับ
มีความมั่นใจแค่ไหนครับว่าวันพรุ่งนี้เราน่าจะชนะเนี่ย
ก็ตัวผมเองก็มีความมั่นใจอยู่ครับ แต่มันพลาดทางน้ำหนักแล้วก็โฟกัสที่เรื่องต่อยอย่างเดียว ชกออกมาให้สนุกแค่นั้นพอ
ต้องขอโทษเลยครับ ถ้าจะถามย้อนกลับไปถึงกระบวนการชั่งน้ำหนัก เราชั่งกี่ครั้งครับ
ผมชั่งครั้งเดียวครับ ผมไม่ไหว เพราะว่าก่อนจะมาเก็บตัวนี้ก็ทางทีมพี่ๆนักข่าวทุกคนก็ได้ไปดูการซ้อมแล้วก็ตอนนั้นก็ยอมรับว่าเหลือแค่ประมาณ5โล6โล ซึ่งตัวเองคิดว่าไหว แต่พอมาทำจริงๆ ก็คือผมก็คุมมาเรื่อยๆคุมมาเรื่อยๆวันละโลวันละโลลงมาเรื่อยๆ แต่มาถึงจุดที่มันไม่ไหวจริง ๆ ก็คือมันลดไม่ลงมันวิ่งไม่ลง ก็ได้พูดคุยกับทีมงานว่าผมลดยังไม่ลงอะไรเงี้ย ผมขอทีมงานว่าผมจะลดลงไหมผมต้องทำไงอะไรเงี้ย แต่ว่าผมก็ทำจนถึงวินาทีสุดท้ายผมทำจนสุดแล้วก็ไม่ไหวจริง ๆ ไม่ไหวจริงอันนี้ต้องขอโทษด้วยครับ ไม่ไหวจริง
ครั้งแรกในค่าน้ำมีปัญหาไหมครับ
ๆค่าน้ำไม่มีปัญหาครับค่าน้ำไม่มีปัญหา
เป็นไปได้ไหมว่าช่วงนี้ค่ายเราก็อยู่ในกรุงเทพฝนก็ตกบ่อย
ก็มีส่วนด้วยครับ อันนี้ก็มีส่วนแต่ว่าเราไม่ตัวผมเองไม่โทษฟ้าโทษฝนครับตัวผมโทษตัวแค่ตัวผมเองที่ว่าผมพลาดอีกแล้วเนี่ย
เหมือนอาจจะเป็นเพราะว่าเราอย่างที่บอกคือตัวเราใหญ่ขึ้นด้วยเนาะแล้วการบีบน้ำหนักแบบนี้ด้วยรวมถึงการห้ามตักน้ำเนี่ยมันทำให้เราลดน้ำหนักยากจริงๆเพราะกล้ามเนื้อเราหรืออะไรมันน่าจะขยับรุ่นไหมฮะเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่3ใช่ไหมฮะ
ครั้งนี้ครั้งที่สามครั้งที่สาม
น่าจะต้องขยับรุ่นไปเหมือนแฮกเกอร์ตี้เองก็ขยับรุ่นออกไปหรือว่าเอนาฮาชิเองก็ต้องขยับรุ่นไปเพราะว่าน้ำหนักเขาทำไม่ไหวแล้วจริงๆ
ใช่ครับ
61.2 ใช่ไหมครับ
ก็หลังจากชั่งน้ำหนักไม่ผ่านครั้งนี้ก็คิด <laughs> ใหม่
อืม
ก็ได้คุยกันใหม่ว่าอาจจะเป็นการขยับรุ่นไหมหรือว่าเพราะตัวผมเองก็ยังเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งในรุ่นนี้อยู่
ใช่ครับ
ซึ่งตัวผมก็ยังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงเงี้ยครับ
อืม
แล้วว่าถ้าจะทำต่อหรือในไฟต์ต่อไปอาจในครั้งต่อไปจะพลาดอีกไหมอะไรเงี้ยก็ต้องไปคิดก่อน
อืม
แต่ว่าผมตอนนี้ผมยังไม่คิดอะไรมากครับ อยู่ที่ว่าจะชกพรุ่งนี้ อยู่ที่ว่าจะชกพรุ่งนี้ออกมาให้สนุกก่อนครับ
เปลี่ยนมาเป็นกติกา3ยกแบบนี้น่าจะยิ่งมันกว่าเดิมหรือเปล่าเพราะว่าถ้าปกติแล้ว5ยกอาจจะต้องแบ่งแรงไป5ยกแต่พอเป็น3ยกแบบนี้ใส่กันน่าจะได้เต็มที่
ครับ ครับก็อาจจะใส่กันเต็มที่แน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็น3ยกแล้วก็ไม่มีการชิงแชมป์
อืม
ก็คิดว่าน่าจะใส่กันตั้งแต่ยกแรกเลย
อื
ทางคุณชาตรีบอกว่าที่ให้สัมภาษณ์ไว้นะเขามั่นใจว่าคู่นี้ไม่น่าจะครบยก
อืม
ยังยืนยันความมั่นใจของคุณชาตรีอยู่ไหมฮะ
ก็คือตัวผมเองรถถังเป็นนักมวยที่หมัดหนักแล้วก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ 50-50 ตัวผมเองผมก็คิดว่าอาวุธผมไม่หนักน้อยไปกว่ารถถังผมก็คิดว่ามีโอกาส 50-50 เป็นไปได้ครับ
ครับ
เมื่อสักครู่ครับก็ได้มีการ face off หรือว่าเผชิญหน้ากันไปแล้วเห็นรูปร่างของรถถังเป็นไงบ้างครับได้ยืนใกล้ๆกัน
ก็ <laughs> จริงๆก็เจอกันบ่อยครับจริงๆก็เจอกันบ่อยครับ
ก็เรียกว่าปัดหัวตัวเท่าเลย
<laughs> ครับผม
นะครับผมก็สุดท้ายครับฝากอะไรถึงแฟนมวยครับซุปเปอร์เล็กครับ
ก็ ฝากให้แฟนมวยก็ติดตามชมทางช่อง7 HD ครับเพราะว่าตอนนี้บัตรหมดแล้วถึงว่า คู่ผมจะไม่มีการชิงแชมป์ผมตัวผมเองไม่ได้มีการชิงแชมป์แต่ผมก็อยากให้ดูครับเพราะว่ามันเป็นนัดประวัติศาสตร์ที่ทุกคนรอมานานถึงว่าจะไม่มีการชิงแชมป์ก็แล้วแต่ครับแต่ผมอยากให้ดูครับ
ครับขอบคุณมากครับขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดี
ครับ